สบายดีสบายดีมาทุกคนเลยเนาะมื้อนี้อยู่กับรถที่ซ่องน้องรจนาล้องชานนั่นเองเนาะทุกคน กราบสบายดีกันมาทุกคนเลยเนาะตอนนี้น้องรถกามาแต่ที่ล่องซานแล้วเนาะ น้องรถไปบ่ได้โดนเนาะเพราะว่ามีหลานน้อยไปนำตั้งว่าสองคนก็เลยว่าได้กลับไปช่วงน้องรถไปล่องซานนั้นพอดีเจออ่าช่วงพายุเข้าฝนตกสองมื้อเนาะ เฮ็ดให้อากาศเย็นแล้วก็หนาวอยู่เวียงก็ตกคือกันตอนนี้แต่ว่าเสาร์แล้วเนาะ มื้อนี้น้องรจา เอาขนมมาแกะพร้อมๆกันกับทุกคนเลยเนาะเพราะว่าน้องรถได้สั่งขนมอยู่ที่ประเทศไทยมาอีกแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมๆกันว่ามีอีหยังแน่เนาะ นี่ เขาเจ้าหากลับมาส่งน้องรถมื้อนี้เนาะเพราะว่า เมื่อวานนี้น้องรถบ่ทันก็เลยบอกให้เขาเจ้ามาส่งมื้อนี้ส่งอยู่เฮือนเนาะ อันนี้น้องรถกา ใส่เงิน ของ เอฟ ซี ของไอโจ้เนาะยังใส่บ่หมดปานนี้เนาะห้าสิบดอลลาร์ ที่จงไว้ที่น้องรถจงไว้ซื้ออันซื้อใหม่เสียบใส่โทรศัพท์แต่ว่าน้องรถบ่ได้ซื้อเนาะยังบ่มีเวลาไปซื้อน้องรถก็เลยว่าเอามาซื้อขนมกิน นี่ ซื้ออันนี้มากินอีกแล้วเนาะทุกคนได้กินแล้วก็ติดใจแซ่บอีหลี แล้วก็ตัวนี้เนาะ น้องรถสั่งมาสามสามแนวเนาะตัวนี้เป็นคุกกี้เดี๋ยวน้องรถเจอแกะให้เบิ่งเนาะเพราะว่าน้องรถก็บ่เคยกินคุกกี้แต่มันเป็นหกชิ้นเนาะกล่องหนึ่งชิ้นบักใหญ่ๆเลย กล่องหนึ่งนี้มีหกชิ้นแล้วก็มีขนม ขนมปังนมสดเนาะสองกล่องแล้วก็มีถาดมะพร้าวนี่เนาะถาดมะพร้าวนี่สองกล่อง แล้วก็คุกกี้กล่องหนึ่ง คุกกี้นี่แม่นกล่องหนึ่งห้าสิบพันน่าจะถืออยู่ร้อยกว่าบาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้แม่นกล่องหนึ่งสามสิบพันกีบถือเงินไทยก็น่าจะถือ ร้อยหนึ่งถาดมะพร้าวก็ห้าสิบพันคือกันร้อยกว่าบาท เป็นเงินลาวรวมทั้งหมดนี่ก็เป็นสองแสนกับสิบพันเนาะ แล้วก็บวกค่าส่งก็เป็น สิบห้าพันรวมทั้งหมดก็เป็นสองแสนกับสองห้าพัน ซึ่งเงินที่น้องรถว่าจะเอาไปซื้อใหม่ให้น้องรถได้ซื้อละเอามาซื้อขนมนี้หมดละเนาะ เขาเจ้าจะเอามาทุกๆวันจันทร์เขาเจ้าจะจัดส่ง สั่งได้ได้สั่งเป็นทิศเนาะจึงจะได้กินเนาะขนมนี้ มันจะมีวันเดือนปีบอกหมดกำหนดเนาะ วันที่เก้าเอ่อวันที่ห้าเดือนสี่เขาเจ้าเฮ็ดหมดกำหนดแม่นวันที่เก้าเนาะ ฉะนั้นเราต้องกินให้หมดก่อน อ้าว นี่เนาะทุกคนทางในมัน กินแล้วแล้วก็ติดใจ ติดใจแล้วก็สั่งมาอีกเนาะ เงินเงินที่น้องรถว่าสิเอาไว้อัน เอาไว้ซื้อใหม่ฮันแม่นน้องรถบ่ได้ซื้อละ เพราะว่าน้องรถบ่มีเวลาไป ก็เลยว่าเอามาซื้อขนมกินนะทุกคน เดี๋ยวน้องรถจะแกะตัวนี้เบิ่งเพราะว่าน้องรถยังบ่เคยกินตัวนี้แม่นเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เนาะ อุ๊ย อ๋อมันจะมีอันนี้อัดคือ อัดคือกองป่า อ้าทุกคน มันคือบ่คืออันอยู่ในรูปที่น้องรถสั่งวะตัวที่อันอยู่ในรูปมันจะมีอันทางในมันจะเป็นไส้ช็อกโกแลตแล้วก็เป็นเนื้อ ทางในมันจะเป็นลาวาย้อยเนาะ อันนี้มันบ่มีไส้มันเป็นจังซี่เลยเนาะทุกคน ไม่ตรงปกเลยตัวนี้ เดี๋ยวจะซิมดูก่อน อืม แต่ก็แซ่บอยู่แต่ แต่ก็บ่บ่คักนะเพราะว่า ตัวที่เราเห็นนั้นมันมีนะทางในมันจะเป็น ไส้ลาวาเนาะแต่ว่าเอามาแล้วบ่มี แต่ว่าสองตัวนี้แซ่บแท้ ว่าสิสั่งมาให้ทัน ว่าสิเมื่อสู่แม่บางกินแต่ว่า บ่ได้เมื่อซ้ำเนาะเพราะว่าเขาเจ้า จะส่งทุกๆวันจันทร์วันจันทร์จนฮอดวันศุกร์น้องรถจึงได้เมื่อลงซานฉะนั้นมันก็อาจจะหมด กำหนดที่กินก่อนก็เลยว่าบ่ได้สั่งแต่ละเทื่อมาบ่ได้เอาไปให้แม่บางซิมจักเทื่อ แล้วก็ขนมตัวนี้เนาะ สองกล่องแล้วก็ตัวนี้สองกล่องเดี๋ยวน้องรถจะซิมตัวนี้ก่อน ตัวนี้อร่อยมาก ทางในมันก็จะเป็นมะพร้าวอืม อืม อร่อย ขนมอันนี้ปะไว้โดนบ่ได้เนาะเพราะว่า เขาจะไม่ได้ใส่สารกันบูดนะอยู่ได้กับประมาณ สามสี่มื้อสูงสุด ถ้าปะไว้โดนมันก็จะขึ้นเห็ดเนาะขึ้นเห็ดขึ้นอันเชื้อรา เราก็จะกินบ่ได้กินก็เจ็บท้องเนาะ กินชนิดบกกรอบเลยเด้อกินชนิดนะ <laughs> อืมอร่อย เอาไว้ก่อน เก็บไว้กินหลายวัน ว่าสิฝากไปให้แม่บางกินอยู่แต่ว่าสิฝากอันขนส่งไปก็ย้านเขาเจ้าเฮ็ดขนม ขนมเสียนะ ถ้าสิฝากรถไปเขาเจ้าก็ย้านเขาเจ้าอันบ่เบิ่งแยงให้เราดี เดี๋ยวน้องรถคิดก่อนว่าสิฝากจั่งใดไปให้แม่บางซิม เพราะว่าน้องรถได้กินหลายเทื่อแล้วก็อยากให้แม่กินนำ เพราะว่ามันแซ่บ อันนี้น้องรถใส่งบที่ไอโจเอาให้เนาะ น้องรถจงไว้ซื้อใหม่แต่ว่าบ่ได้ซื้อซ้ำบ่มีเวลาไปก็เลยว่าเอามาซื้อขนมกิน แซ่บแฮง ช่วงนี้อาจจะอยู่แต่ละภาคก็น่าจะพายุเข้าเนาะจังไดก็ฝากทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองนี่เนาะเพราะว่าอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปก็ย้านแบบสุขภาพทุกคนยังปรับอากาศบ่ได้ย้านบ่สบายก็ให้ทุกคนระมัดระวังในการขับรถบ่ว่าอิหยังก็ให้ระมัดระวังเด้อบ่ว่าสิขี่เรือบ่ขับรถเนาะอยู่ตามท้องถนนเวลาฝนตกมันก็จะเฮ็ดให้ทางมื่นจั่งใดก็ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพเด้อแล้วก็บ่ว่าจะสัญจรไปไสก็ระมัดระวังกันแน่เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายแฮงเดี๋ยวมาลองชิมตัวนี้ ตัวนี้ก็กล่องนึงมีหกชิ้นเนาะ นี่ ข้างในมันก็จะเป็นเนื้อบ่ฮู้ว่าอยู่ที่ไทยจะได้ขายดีบ่เพราะว่าอยู่ที่ลาวนี่ได้ขายดีแฮงเพราะว่าเขาเจ้าเอามาเป็นล็อตเป็นล็อตเขาเจ้ารับออเดอร์แล้วเขาเจ้าก็จะเอามาเป็นล็อตเป็นล็อตเนาะอยู่ลาวได้ขายดีแฮงเนาะขนมสองตัวนี้อืมขนมที่อ่าผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฟ้าอันอยู่ทางประเทศไทยที่ฝากมาให้น้องรถมือก่อนหั้นเนาะคือลุงซาเพิ่นได้ฝากมาให้น้องรถหั้นแม่นเมื่อแต่มือแรกที่เอามาให้เลยเนาะคือมื้อนั้นอู้อู้มาลิ้นนำเอาให้อู้ซิมก็ยังบ่แซ่บปานใดเวลาเนาะน้องรถเอามาเข้าตู้เย็นแล้วก็มื้อนั้นน้องรถอันไปที่โรงสารแล้วก็ไปให้แม่ซิมให้ให้เฮือนซิมเนาะบ่ฮอดห้านาทีหมดเลยทุกคน แม่บางหันมักแหงอันขนมทุเรียนใส่ไข่แดงหันแซ่บแซ่บน้องลีก็ว่าเบิดแล้ววะ <laughs> น้องลีว่ามีขายอีกบ่ซิเดน้องลีก็ติดใจเนาะได้กินละก็ได้ จังใดก็ขออัน ใส่อันจังใดก็ขอขอบใจลุงอีกเทื่อนึงเนาะจากคลิปนี้เลยเนาะถ้าลุงได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณและก็ขอขอบใจทุกๆคนที่เอ็นดูพวกเฮาเนาะเอ็นดูน้องรถฝากนั้นฝากนี้มาให้น้องรถกินตลอดแล้วก็ขอขอบใจหลายๆเด้อบ่ว่า ผู้ใดก็ตามที่เข้ามารับชมคลิปน้องรถเนาะน้องรถต้องขอขอบใจขอขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้บ่มีหยังเนาะเอาขนมมาสู่ขนมที่น้องรถสั่งมาจากประเทศไทยว่ามันแซ่บอีหลีเนาะทุกคนอยู่ที่ลาวเขาเจ้านิยมกินขนาดเลยขนมอันสองโตนี้นะถาดมะพร้าวแล้วก็ขนมปังนมสดเนาะเขาเจ้ามักแฮงเนาะอยู่ประเทศลาวบ่ฮู้ว่า อยู่ประเทศไทยจะ กินคืออยู่ประเทศลาวบ่เพราะว่า อยู่ลาวนี่แม่นอันใดแซ่บๆนี่ต้องได้สั่งอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเนาะเพราะว่าอยู่ลาวเราบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องรจนาลองซานเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นคลิปอีหยังก็ฝากทุกคนรอติดตามเลยเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย